ทลายอยู่ในเกณฑ์ที่ดีไปจนถึงต้นปี 2568 แล้วก็อยากให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยค่ะควบคุมน้ำมันปาล์มทั้ง3ชนิด ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันขวดน้ำมันทุ่งหรือว่าน้ำมันปี๊บเพื่อแก้ปัญหาการกักตุนของผู้ประกอบการค่ะ โดยนายตรินพงษ์เพชรราค่ะประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านก็บอกว่าสถานการณ์ปาล์มน้ำมันผลผลิตจะออกมาน้อยรวมถึงสภาวะภูมิศาสตร์โลกตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของความไม่ปกติอยู่นะคะก็เป็นเหตุให้แต่ละประเทศต้องมีความต้องการมีความมั่นคงทางด้านอาหารค่ะส่งผลให้ราคาผลปาล์มดิบเนี่ยค่ะมีราคาค่อนข้างสูงซึ่งปัจจุบันค่ะราคาหน้าโรงงานอยู่ที่ราคา8บาทหรือว่ามากกว่า8บาทฮิตอุ้ยนะคะเล็กน้อย
อืม
แล้วก็จากการที่ผลผลิตออกมาน้อยเนี่ยก็จะทำให้ราคาปาล์มเนี่ยมีราคาสูงขึ้น ส่วนราคาปาล์มค่ะจะลดลงก็ต่อเมื่อผลผลิตเนี่ยออกมามากขึ้นเท่านั้นเองค่ะ
แล้วก็ในกรณีเรื่องการรับซื้อผลปาล์มนะครับตันก็บอกไปเลยนะครับว่า ในกรณีที่ร้านเทเทว่ารับซื้อผลปาล์มดิบมันจากเกษตรกรก็ให้มีการยืนยันตัวตนกันสักนิดนะครับเพราะว่ามองว่าถ้ามีการยืนยันตัวตนนี่ก็เป็นเรื่องดีนะครับเพราะว่าจะแก้ปัญหาการลักปาล์มของเกษตรกร
อืม อืม
เนื่องจากว่าร้านเทเองนี่ก็รู้และว่าใครที่นำปาล์มมาขายมังส่วนใหญ่ก็จะเป็นเจ้าประจำแต่ว่าขายกันมานานส่วนรายไม่นี่ก็มีการพิจารณาอย่างเคร่งครัดนะครับอย่างน้อยก็ช่วยลดปัญหาการลักปาล์มได้
อืม
ส่วนราคาปาล์มน้ำมันนั้นคาดว่ายังคงสูงอยู่จนถึงปลายปีแล้วก็ตอนปีนี้ราคาอาจจะลงมาสักนิดนึงก็ทำให้ราคาปัจจุบันเป็นที่พอใจของเกษตรกรเป็นอย่างมากเลยนะครับ
ค่ะด้านราคาปั๊มน้ำมันค่ะเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านราคาก็ยังสูงอยู่ดีนะคะอีกทางค้างเงินไทยเนี่ยแข็งด้วยแล้วก็ทำให้การส่งออกค่อนข้างที่จะน้อยส่วนราคาน้ำมันพืชในประเทศแพงว่าต่างประเทศเนี่ยค่ะขึ้นอยู่กับนโยบายการตลาดของแต่ละประเทศบางประเทศค่ะก็จะมีปัญหาเรื่องภาษีก็ทำให้เกิดการกักตุนในตลาดและก็ประเด็นที่น่าจับตามองอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องการสต็อกน้ำมันปาล์มนี่แหละค่ะก็อย่างเช่นน้ำมันขวดนะคะในประเทศมีมากหรือว่าน้อยนั่นก็ให้หน่วยงานที่รับผิดชอบค่ะเร่งตรวจตราแล้วก็ดูน้ำมันทุกประเภทเนี่ยไม่ว่าจะน้ำมันขวดน้ำมันทุ่งหรือว่าน้ำมันแบบปี๊บเพื่อที่จะให้ครอบคลุมทั้ง3ส่วนเพื่อป้องกันปัญหาการกักตุนของผู้ประกอบการนั่นเองค่ะ
อืม ครับ อืม ครับผมก็ต้องแลกกันหลายๆส่วนนะเพราะว่าน้ำมันปาล์มแต่ว่าเอามาขายนี่มันก็เกี่ยวทั้งเกษตรกรคนขายคนซื้อนะครับ
อืม อืม
ทำเพื่อให้ทุกส่วนเนี่ย ไม่เดือดร้อนจากสถานการณ์ราคาน้ำมันปาล์มที่สูงขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ